ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเพื่อให้ตัวเนี้ยมันเช็คว่าไฟมาครบไหมนะครับ นี่ให้มันเช็คนะแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันก็จะติดพร้อมกันจะติด2หลอดคู่หลังนี่นะจะติด2หลอดหลัง รอมันเช็คแป๊บหนึ่ง เช็คเสร็จปุ๊บนะเห็นไหมเนี่ยมันจะเตือนถ้าอย่างนี้คือสถานะปกตินะพี่ แต่ในกรณีที่ติดอยู่ on ไอติดแค่ on หลอดเดียวนะอันนั้นคือมันแจ้งว่าหา ไฟ micro phase นะ L1 L2 L3 นะมีเฟสใดเฟสหนึ่งที่มันขาดนะพี่ พี่ต้องมา reset ตัวนี้ก่อนนะเบื้องต้นลอง reset ตัวนี้ถ้า reset แล้วไม่หายลองไปไล่วัดดู ไฟนะ หรือว่าพี่จะมาวัดไฟดูก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเช็คอันนี้ นี่นะนี่วิธีทำก็คือชักฟิวออกนะพี่ นี่ชักฟิวออกนะทั้งหมดนะ